สวัสดีค่ะยายกุ้งมาละค่ะมื้อนี้ยายกุ้งสิพามากิน คุกกี้ กับกาแฟหอมๆมาเลยค่ะกินด้วยกัน ดื่มด่ำกับกาแฟตอนเช้าๆเนาะ กับคุกกี้อร่อยๆนะคะมาค่ะ อร่อยมาก อร่อย บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆเนาะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราก็ได้กาแฟถ้วยโปรดแล้วก็ มีขนมเนาะขนมคุกกี้ น่ารักน่ารัก กินนะคะ กินไป อร่อยมากๆ ขนมรสชาติ หวานมันอร่อย